สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้นะครับก็เจอกับผมนะครับช่อง OverLose นะครับกับเกม Blue Archive นะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับเจ็ดนักเรียนสาวนะครับที่อยู่ระดับ Tier S ในสาย Attacker นะครับเราไปรับชมกันดีกว่าครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ นักเรียนคนที่หนึ่งนะครับเขามีชื่อว่าคารินครับ อาวุธที่เขาใช้นะครับเป็น sniper นะครับรูปแบบความเสียหายคือการยิงเจาะเกราะนะครับ แล้วก็เกราะที่เขาใช้นะครับเป็นเกราะหนักนะฮะ ส่วน skill ทั้งสี่ skill เขานะครับ เรามาดู skill ที่หนึ่งกันดีกว่า skill ที่หนึ่งนะครับ คือ skill อี เอ็กซ์ นะครับ ก็คือสร้างความเสียหายเท่ากับ หกร้อยแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของเธอนะครับ ต่อศัตรูหนึ่งตัว โดยสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูขนาดใหญ่นะครับ โดยการจ่ายเพียง สี่ คอนนะครับสำหรับการใช้ skill นี้นะครับ skill ที่สองนะครับ เป็น skill normal skill นะครับ ก็คือทุกๆ สี่สิบ วินะครับ เธอจะสร้างความเสียหายเท่ากับ สองร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อศัตรูหนึ่งตัว และมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูมึนงงเป็นเวลา สามจุดหนึ่ง วินาทีนะครับ skill ที่สามนะครับ คือ skill ติดตัวของเธอนั่นเอง ก็คือเพิ่มพลังโจมตีของเธอนะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ skill ที่สี่นะครับ ก็คือเพิ่มพลังโจมตีนะครับของพันธมิตรทั้งหมดนะครับ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ นักเรียนคนที่สองนะครับ เขามีชื่อว่า อีโอริ นะครับ เขาใช้อาวุธเป็น sniper นะครับ รูปแบบความเสียหายคือการยิงเจาะเกราะนะครับ แล้วเกราะที่เขาใช้ก็คือเกราะหนักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสี่ skill เขากันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง skill ที่หนึ่งนะครับ เขาจะสร้างความเสียหายนะครับ เท่ากับ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพลังโจมตีของเธอเอง ไปยังศัตรูนะครับ เป็นรูปแบบพัดนะครับ รูปแบบพัดนะ skill ที่สองครับ ทุกๆ ยี่สิบห้า วินาทีนะครับ เธอจะสร้างความเสียหายเท่ากับ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพลังโจมตีของเธอนะ ต่อศัตรูหนึ่งคน skill ที่สามนะครับ เป็นการเพิ่ม critical ของเธอนะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ที่สี่นะครับ สร้างความเสียหายเท่ากับ ยี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพลังโจมตีของเธอเอง เมื่อทำการโจมตีโดยไม่ได้อยู่ในที่กำบังนะครับ คือเกมนี้นะครับ เขาจะมีที่กำบังนะครับ อย่างเช่น barrier หรือรถนะครับ ก็คือเขาจะทำความเสียหายกับคนที่ไม่อยู่ในที่กำบังแรงขึ้น ยี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill นี้ นักเรียนคนที่สามนะครับ เขามีชื่อว่าโนโนมินะครับ เขาใช้อาวุธเป็นปืนกลหนักนะครับ รูปแบบความเสียหายนะ เป็นการยิงเจาะเกราะนะครับ ส่วนเกราะที่เขาใช้คือคือเกราะเบานะครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักทั้งสี่ skill ของเขาดีกว่าครับ สกิลที่หนึ่งนะครับ เขาจะสร้างความเสียหายนะครับ เท่ากับ สี่ร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพลังโจมตีของเธอเองนะครับ กับศัตรูที่อยู่ในระยะการยิงของเขานะครับ การใช้สกิลนี้ก็คือ ห้า คอร์นะครับ ใช้เพียง ห้า คอร์เท่านั้น สกิลที่สองนะครับ normal skill ทุกๆ สามสิบ วินะครับ พลังโจมตีของเธอนะครับ จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะครับ สกิลที่สามนะครับ เพิ่มความเสียหาย critical ของเธอ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เหมือน damage cri นั่นแหละ สกิลที่สี่นะครับ เมื่อเธอโจมตีนะครับ เธอจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้กับเกราะ ก็เหมือนแบบว่ายิงทะลุยิงเจาะเกราะอะไรประมาณนี้นะครับ นักเรียนคนที่สี่นะครับ เขามีชื่อว่าฮารุนะครับ อาวุธที่เขาใช้นะครับ ก็คือ sniper นะครับ รูปแบบความเสียหายของเขาเป็นการยิงแบบ mystic นะครับ เกราะที่เขาใส่นะครับ ก็คือเกราะหนักนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูสี่สกิลของเขาว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะ สกิลที่หนึ่งนะครับ สร้างความเสียหาย ห้าร้อยหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพลังโจมตีของเธอเองกับศัตรูนะครับ เป็นเส้นตรงนะครับ ทุกครั้งนะครับที่ยิงเจาะศัตรูนะครับ ความเสียหายจะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สกิลเขาก็ประมาณว่าจะยิงทะลุเหมือนยิงทะลุคนไปเลยนะครับ ทุกครั้งยิงหนึ่งนะครับ damage เต็มนะครับ ห้าร้อยหกเปอร์เซ็นต์ ถ้ายิงทะลุไปเขาก็จะลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ ลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สกิลที่สองนะครับ ทุกๆ สามสิบ วินะครับ เธอจะสร้างความเสียหาย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพลังโจมตีของเธอเองนะครับ กับศัตรูหนึ่งตัว สกิลที่สามนะครับ เพิ่ม เอช พี ของเธอนะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สกิลที่สี่ครับ เพิ่มพลังโจมตีของเธอ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อไม่ได้เคลื่อนที่ ก็อย่างเช่น นั่งอยู่หลังกำบัง หรือยืนยิง โดยที่ไม่ได้ขยับไปไหน เขาจะเพิ่มพลังโจมตีของตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นักเรียนคนที่ห้านะครับ เขาชื่อว่าอารูครับ อาวุธที่เขาใช้นะครับ เป็น sniper นะครับ รูปแบบความเสียหายของเขานะครับ คือการยิงแบบระเบิดนะครับ แล้วเกราะที่เขาใช้ก็คือเกราะเบานะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักทั้งสี่สกิลของเขากันดีกว่าครับ สกิลที่หนึ่งนะครับ ทำความเสียหายนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้กับเป้าหมายครับ และกำหนด สองร้อยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ความเสียหายกับศัตรูโดยรอบ ก็คืออัน อันนี้ผมใช้ Google แปลมาอาจจะไม่ตรงนะ แต่ผมจะอธิบายให้ฟังว่า สกิลเขานะครับ เขาจะยิงไปก่อนหนึ่งตัวครับ ยิงเข้าไป แล้วเขาก็จะมีระเบิดออกมาอีกทีนึงครับ ก็คือคนที่โดนยิงนะครับ คนแรกก็คือโดน damage นะครับ สองร้อยเจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระเบิดออกมาครับ คนที่อยู่โดยรอบจะโดน damage ทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยใช้เพียงแค่สี่คอร์สนะครับ สำหรับการใช้สกิลนี้ สกิลที่สองครับ ทุกๆ ยี่สิบห้า วินะครับ เธอจะสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้กับศัตรูหนึ่งตัวครับและ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกระสุนนะครับ จะระเบิดความเสียหายเพิ่มเติม สองร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูโดยรอบ คล้ายๆ skill หนึ่งครับ แต่ว่าอันนี้เป็น normal skill ครับ มันจะออกมาเองทุกๆ ยี่สิบห้า วินะครับ skill ที่สามนะครับ คือ skill ติดตัวเพิ่มความเสียหายนะครับ critical ของเธอ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ที่สี่นะครับ หรือ skill sup นั่นเองก็คือเมื่อเธอใช้ skill หนึ่งหรือ skill อี เอ็กซ์ นั่นแหละฮะ เธอจะเพิ่ม critical ของตัวเองนะครับ ยี่สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ นักเรียนคนที่หกนะครับ เขามีชื่อว่าฮิบิกิครับ อาวุธที่เขาใช้นะครับ คือปืน เอ็ม ที นะครับ หรือก็คือปืนยิงจรวดนั่นเอง รูปแบบความเสียหายของเขานะครับ คือการยิงเป็นระเบิดนะครับ แล้วก็เกราะที่เขาใส่นะครับ ก็คือเกราะหนักนะครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักทั้งสี่ skill ของเขากันดีกว่าครับ skill ที่หนึ่งนะครับ เขาจะสร้างความเสียหาย สามร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของเธอเองนะครับ ภายในศัตรูที่อยู่ในวงกลม ห้า วงของเขานะครับ คอที่เขาใช้นะครับ ก็จะใช้เพียงแค่สี่คอเท่านั้นครับ skill ที่สองนะครับ ก็คือทุกๆ ยี่สิบ วินาทีนะครับ เธอจะสร้างความเสียหายเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพลังโจมตีของเธอเอง ให้กับศัตรูที่มีเลือดน้อยที่สุดนะครับ เขาจะยิงเหมือน skill แรกเลยครับ แต่เป็นแค่หนึ่งวงนะ วงเล็กๆ กับศัตรูที่เลือดน้อยที่สุดนะครับ ทำความเสียหาย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ที่สามนะครับ ก็คือ skill passive ของเธอ คือเพิ่ม critical ของเธอนะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ที่สี่นะครับ ก็คือเพิ่มอัตราการทำความเสียหายนะครับ ให้กับพันธมิตรของเธอนะครับ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ นักเรียนคนที่เจ็ดนะครับ เขามีชื่อว่าฮินะนะครับ เป็นตัวละครที่สมควรจะมีติด ไอ ดี ไว้อย่างมากนะครับ ในช่วงเริ่มต้นของเกมนะครับ อาวุธที่เขาใช้นะครับ เป็นปืนกลหนักนะครับ รูปแบบความเสียหายที่เขาทำนะครับ เป็นการยิงระเบิดนะครับ และเกราะที่เขาใส่นะครับ ก็คือเกราะหนัก เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักทั้งสี่ skill ของเขากันดีกว่าครับ skill ที่หนึ่งนะครับ สร้างความเสียหายนะครับ เท่ากับ หกร้อยสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพลังโจมตีของเธอเองนะครับ ในรูปแบบการยิงก็คือเป็นรูปแบบพัดนะครับ แต่คอที่เขาใช้นะครับ คือคอเจ็ด แต่เขาอาจจะยิงทะลุบังเกอร์ ยิงทุกอย่างพังแหลกหมดเลยนะครับ ในระยะการยิงของเขา skill ที่สองนะครับ เมื่อกระสุนของเธอหมดนะครับ เธอจะบรรจุกระสุนใหม่นะครับ และจะเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา สิบหก วิ ทุกครั้งที่เธอยิงกระสุนหมด เธอจะใส่กระสุน แล้วก็ยิงแรงขึ้นอีก ใส่กระสุน แล้วก็ยิงแรงขึ้นอีก ไปเรื่อยๆครับ แต่จะเพิ่ม สิบหก วินะครับ ทุกๆการใส่กระสุนนะครับ skill ที่สามนะครับ skill ติดตัวของเธอ คือเพิ่มความเร็วในการโจมตีของเธอนะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ skill ที่สี่ของเธอนะครับ เป็น skill sup นะฮะ เมื่อเธอโจมตีนะครับ เธอจะทำความเสียหายเพิ่มเติม สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับศัตรูที่ไม่ได้อยู่ในที่กำบังนะครับ ที่กำบังที่ผมเคยบอกก็คือ บีบังเกอร์ รถอะไรเงี้ยครับ ถ้าเกิดว่าศัตรูไม่ได้อยู่หลังบังเกอร์ หรือไม่ได้อยู่หลังรถนะครับ เธอจะทำความเสียหายเพิ่มเติมอีก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เรามาทำความรู้จักครับกับเด็กนักเรียนสาวทั้งเจ็ดของเรา ทุกคนชอบตัวละครตัวไหนกันบ้างฮะ ถ้าชอบตัวไหนก็สามารถรีกันได้นะครับ ในช่วงเริ่มต้นเกมนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ สนุกกับเกม Blue Archive นะครับ ที่กำลังจะเปิดในเร็วๆนี้ ถ้าเกิดใครชอบนะครับ ก็ช่วยกด Like กด Subscribe ช่อง OverLose เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ